หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้านับพุทหายใจออกโท มีสมาธิ นิ่งๆ พูดก่อนแพ้ หลับก่อนก็แพ
ลืมตาไม่ได้นะ ลืมตาก็ไม่ได้นะ
้ ตานิ่งๆ มีคนกระดิกแล้ว ใครจะแพ้ พุทโธ พุทโธ ครั้งนี้ได้นานมากเลยสมาธิของเด็กๆ โอ้โห นานเหมือนเป็นปี หายใจเข้า
โอ้โหนานมากเลย
หายใจออก เพ่งจิตที่ลมหายใจ วันนี้ทำอะไรดีบ้างหรือยัง กินนมหรือยัง ดื้อกับคุณพ่อคุณแม่ไหม ระลึกถึงบุญกุศล
ใครกด
หายใจเข้า มีสมาธิ ห้ามยิ้ม
ห้ามชี้
ใจต้องนิ่ง จิตต้องนิ่ง
โอ้ห้ามยกมือด้วยยกมือก็ไม่ได้นะ
สมาธิต้องนิ่ง เพ่งจิตที่ลมหายใจ ลมหายใจเข้าเรียกพุทหายใจออกเรียกโธ ครั้งนี้นานมากๆน่าอัศจรรย์ใจ
โอ้นานเลย
อาคินหลับไหมลูก
แต่คิงงง พี่เขาทำอะไรกัน
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง
อย่าเพิ่งหลุดนะ มันจะมีมารมาผจญเห็นไหม
จุ่ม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 อ่ะลุงบดมา
จิตใจต้องนิ่ง
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุ่ม
นั่งหลังตรงหลังตรง
ยิงชุ่ม
หลังบางคนแอนแล
ยิ้งชุ่ม
ว
เออใช้ได้
ครั้งนี้นานมากๆ
พูดเลยสองนาทีแล้วเนี่ย
เป็นการต่อสู้ที่สุดยอด
อือหือ
ทุกคนมีสมาธิ อย่าชำเลือง นั่งดีๆ
อย่ายิ้ม
ครั้งนี้นานแล้ว กระดุกกระดิกตีนกันใหญ่แล้ว
เมื่อยหนอ
นั่งดีๆ ยุบหนอ
อีกแล้วอีกแล้ว
พองหนอ เก่งมาก
อือหื อเก่งมาก
อ่ะเสมอกัน ชนะทั้งคู่โอเคตบมือ
โอเคชนะสองคนเลยสามนาที
อ่ะ พอแล้วลูก ชนะแล้วชนะทั้งคู่เลย
โอ้โหยังยังยัง
โอ้ยังไม่เริ่ม
ยังเป็นคู่ต่อสู้ ชนะเหมือนกันเลย
ชนะทั้งคู่
โอ้พี่พีทตื่น
อันนี้หลับ อันนี้พี่พีทหลับ
อ้าวปาดูว่า